อดทนหน่อยนะครับ อดทนหน่อยนะครับ
Because that'll cut, that'll be sharp, like it'll mark you. Mark you beautiful, make you
ว่าจะเอาครีมมารีวิวหน่อยนะคะ ไม่ได้ทันรีวิว <laughs> มาเอาน้องก่อน นี่หน้าสดมากเลยนะคะ ไม่แต่งหน้าคิ้วก็ไม่มีนะคะ หน้าสดนะคะ นี่ ถือตั้งครีมไว้แล้วว่าจะมารีวิวนะคะ <laughs> โอเค
You hold the thing up.
Sit.
Yeah. Sit. Good boy.
Good boy. Don't hurry. Slowly. Okay? Slowly. Him eat quickly.
Yeah, oh, they're only small bits. He just swallows him.
กรึบกรึบกรึบ Yeah, because morning him don't eat anything.
No, not eat. No. But you can't give him a big meal if he ooh, ooh,
Yeah.
he'll be sick.
Oh, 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 mom give you. Sit, sit,
Sit, Sandi, sit.
sit,
One.
sit, sit, boy.
One, two, yeah.
Good boy.
Mum will do that for you. We'll give you some more after, but not straight away, okay? Finished? Yeah. All gone.
น้องกลับมาบ้านแล้วนะคะ คุณลุงไปรับน้องตอน บ่ายโมงครึ่ง แล้วก็อ้อก็กลับมาบ้านประมาณ นี้ก็ทุ่มครึ่งอ้อกลับมาเมื่อกี้ก็ทุ่มหนึ่งนะคะ
They do me Monday, love.
ฮะ
They can do me Monday.
Monday
But I said I don't want one of those things around my head. I don't want.
<laughs> ก็จะใส่อันนี้นะคะ ที่ครอบเนี่ยก็ประมาณ1อาทิตย์นะคะ ถ้าแผลน้องหายดีก็เอาออกได้ ตอนนี้รู้สึกว่ายังอยากจะอ้อนอยู่นะคะ ยังอ้อนอยู่ ยังมียาสลบนะคะ สลึมสลือนะคะ อ้อก็ไม่อยากจะ เดินไปไหนนะคะ สงสารน้อง น้อง บางทีก็ร้องไห้ร้องนะคะร้องนะคะ เนี่ยค่ะจะอ้อนอยู่แบบนี้นะคะเมื่อกี้อ้อกลับมาคือ ก็เลย รีบไปอาบน้ำนะคะนี่อาบน้ำเสร็จแล้วก็ มาอยู่ใกล้ๆเขานะคะ
All the girls are saying, "Oh, he's so lovely, beautiful colour, his hair's